ศึกฟุตบอลชายซีเกม 2023 ไทยเราแพ้ให้กับอินโดนีเซียนะคะ 5-2 ค่ะ แต่ว่าเพจดังเนี่ยบอกเลยว่าอับอายยิ่งกว่าความพ่ายแพ้ ก็คือในช่วงที่ปะทะกันเดือดเลยนะคะ ของสตาฟโค้ชนะคะ รวมทั้งนักเตะระหว่างไทยแล้วก็อินโดนีเซียค่ะ เป็นช่วงต่อเวลาพิเศษค่ะ ในนาทีที่ 91 ค่ะ
ต่อยครับต่อยกันแล้ว
มันเป็นนักสู้
ต่อยกันแล้วฝ่ากันแล้วครับต่อยกันเลยครับโอ้ยเอาละครับต่อยกันนะครับตอนนี้โอ้โหเอาครับโอ้โห
ดูของแคล้วปาดเรียวและเขียวมันเป็นนักซิ่งมันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง
เอาละครับ เอาละครับเอาละครับฝ่ากันแล้วครับตอนนี้
ทุกคัน
เอาละครับ นี่แหละครับบรรยากาศสุดๆนะเมื่อกี้อินโดนีเซียเฮโอ้ยสะใจสะใจ
มีจังหวะหนึ่งไอ้แดงปัสสาวาจากับไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องดวลว่าใครของจริง
ตอนนี้ต้องบรรยากาศ ฮาแล้วฮะ อันนี้อาร์ตเราต้องดูแลตัวเองด้วยนะตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางนักเตะอินโดนะครับ สื่อมวลชนอินโดนะยังไงก็เก็บอาการนิดนึงน้องใจเย็น
ล่าสุดนะคะมีแถลงการจากสมาคมกีฬาฟุตบอลนะคะ ได้แสดงความผิดหวัง แล้วก็ขอโทษต่อเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่ปรากฏออกสู่สายตาผู้คนในสนามรวมทั้งแฟนบอลทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสตาฟโค้ชค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นบุคลากรที่ต้องรักษาภาพลักษณ์ในฐานะตัวแทนของคนไทย ควรจะมีวุฒิภาวะนะคะ แล้วก็อดทนต่อสิ่งยั่วยุต่างๆค่ะโดยจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนนะคะ รวมทั้งมีบทลงโทษอย่างเด็ดขาด และจะไม่ปกป้องบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้ กระบวนการทั้งหมดจะเริ่มต้นขึ้นทันทีนะคะ หลังจากที่ทีมงานเดินทางถึงประเทศไทยค่ะ